สวัสดีครับ ผมเหน่งเทียนหลงเหลานะครับ ก็ EP ที่ 12 พอดีกำลังซ้อมยิงอยู่นะ ก็มีข้อความทักขึ้นมาว่าสงสัยเรื่องง่ามหมุนได้แบบนี้ โอเค นะครับ ก็มาอธิบายเลยแล้วกันนะครับ ตัวแรกของผมจะเป็นตัวนี้ เนื่องจากตัวนี้เราเคยคิดมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ว่าพอดีบังเอิญเราไปรื้อประตูเก๊ะมาแล้วไอ้ประตูตรงนี้ นะประตูตรงนี้มัน ไอ้เก๊ะมันเหลืออยู่ ผมก็เลยมาเอาทิ้งไว้2อัน จากนั้นก็เลยมามองว่ามันทำประโยชน์อะไรได้ไหม เราควรจะทำไหม แล้วก็พอวันหนึ่งสะดวกขึ้นมา แล้วก็เราว่างแล้ว เราพร้อมที่จะทำแล้ว เราก็เลยไปเอาไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้จะกว้าง10เซน นะ มันเป็นสแตนเลสเลย ผมก็เลยเอาตัวเนี้ยตัด นะฮะตัด อันนี้ท่อนหนึ่ง แล้วก็ชิ้นเต็มๆท่อนหนึ่ง แล้วก็มาเชื่อมเดี๋ยวผมกลับกล้องเดี๋ยวจะได้เห็นภาพชัด โอเค อย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดนะฮะ ก็คือผมก็เลยตัดเอาอันเนี้ย10เซนอันหนึ่งอ่ะเต็มๆไว้อย่างนี้ อีกอันก็เลยตัด แต่นี่อันนี้พวกนี้มันจะมีน็อตมาให้อยู่แล้วนะฮะ มันจะมีน็อตมาให้อยู่แล้ว ผมก็เลยตัดเสร็จแล้วก็เลยมาเชื่อม พอเชื่อมเสร็จแล้วเราก็เลยหา ไอ้ที่มันยากสุดคือตอนที่ผมหาไอ้เรียกว่าอะไรนะ ลูกปืนเขาแบริ่งต้องเป็นขนาดที่เล็กมากๆ ผมก็เลยไปหาแบริ่งมานะเอาแบริ่งมาใส่2อัน ใส่ตรงนี้อันหนึ่งข้างล่างอันหนึ่ง นะฮะ แบริ่งก็ต้องหารูที่ขนาดเท่าตรงนี้ได้ด้วย จากนั้นเสร็จปุ๊บพอเราใส่ไปปุ๊บเราก็เลยเออเราด้ามจะหาเนี่ยก็เลยเอาถ้อยสลอนนะครับนะ4หุ่นนะ6หุ่นแล้วก็ไอ้สีเหลืองลองมายัดดูแล้วโอเคครับ นะจากนั้นก็เลยลองยิงดูนะครับอ่ะขอกลับกล้องมานี้อีกทีหนึ่ง เราจะเอาตัวนี้อีกทีแล้วกันนะอันนี้ก่อน ส่วนตัวนี้เนี่ยหลังจากที่เราทำตัวนี้เสร็จแล้ว ผมก็เลยมันยิงดีก็เลยมาพัฒนาตัวนี้ต่อ ตัวนี้พอดีเรามีด้ามA10 อยู่นะฮะพอหัวไปใส่อันก็เลยมา แต่ตัวนี้เราทำให้ดีขึ้นก็คือว่าเราใช้ไม่ใช้เชื่อมแล้ว เอาไอ้ตัวเนี้ยนะครับ มาตัด เสร็จแล้วก็มาเจียออก แล้วก็เจาะรูทำเองทั้งหมดนะฮะเจาะรูใส่น็อตนะครับ แล้วตัวนี้ก็ส่วนด้ามเนี่ยเราก็เอาแบริ่งใส่ลูกปืนใส่เข้าไป แล้วก็เจาะลงไปนะฮะเจาะลงไป สวัสดีคุณแดดครับ เสร็จแล้ว พอเราใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ นะลูกปืนนะแต่เราเจาะค่อนข้างที่ใหญ่นะฮะพอใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ เรียกว่าเอาแผ่นสเลดในที่เรามีเราจะทำทรงไหนดีอย่างเงี้ยเราก็ไปตัดนั่งเหลาแล้วก็ปิดให้มันดูเรียบร้อย นะ ตัวนี้ก็จะกว้าง20เซน ก็ใส่ลูกปืน2อันเหมือนกันแบริ่ง ลูกปืนแบริ่งเนี่ยคู่หนึ่งรู้สึกจะ119 บาทหรือไงเนี่ยนะฮะผมซื้อใน Lazada นะครับแต่เราต้องวัดขนาดความหนาของตัวนี้นะครับหนาของตัวสแตนเลสนะครับตัวนี้โอเค ทีนี้ขอกลับกล้องก่อน ข้อดีของมันนะครับ บางคนงงเลยแล้วมันยิงดีไหมมันจะอะไรไหมมันจะยิงได้ไหมข้อดีของตัวนี้ก็คือเนื่องจากว่าใน EP ที่ 4 ผมจะอธิบายในเรื่องของหัวง่ามควรจะตั้งฉากเสมอ เพราะฉะนั้นตัวนี้เวลาเรายืดทุกครั้ง นะครับไม่ว่าเราจะบิดข้อมือยังไงแล้วแต่มันจะตั้งฉากให้เราตลอดเวลานั่นคือ1รังกระสุนเราได้แล้ว2เส้นเล็งเราได้3ไม่ที่สำคัญสุดคือตัวนี้เราไม่ต้องไปพะวงมันเลยนะมันก็จะตั้งฉากให้เราอยู่อย่างนั้น นะครับ อันที่4คือตอนที่เราเล็งมืออย่าสั่นแล้วกันถ้ามือไม่สั่นยังไงก็โดนเป้ายิงยังไงก็โดนที่เดิมนะถ้ารังกระสุนตรงถ้าเส้นเล็งตรงตัวนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูให้ลองยิงให้นะครับตัวนี้ก็คือตัวแรกนะครับ ลงทุนอันนี้ลงทุนก่อนตัวนี้อยู่ที่ชิ้นละ50กว่าบาท นะไอตัว10เซนนะฮะ50กว่าบาทนะใน อะไรนะบุญถาวร ผมซื้อมา2ชิ้นนะตัวลูกปืนก็100กว่าบาทก็เนี่ยไปคิดดูว่าต้นทุนนะครับถ้าไม่มีฝีมือก็ไม่ต้องไปทำแต่ถ้าอยากจะทำเล่นๆนะฮะเราเก็บไว้เป็นของตัวเองก็ลองดูนะฮะเพราะใน อันนี้มันน่าจะเป็นตัวเดียวในโลกอ่ะเพราะว่าผมทำเองไง นะครับ เป็นตัวเดียวในโลกนะครับที่ผมทำเองผมไม่ได้ทำให้ใครนะครับ แล้วก็เอาไว้ยิงแบบเบื่อๆเซ็งๆก็เปลี่ยนบรรยากาศอะไรประมาณนี้เดี๋ยวมาดูผมยิงผมจะใช้ตัวนี้ยิงเลยแล้วกันนะในระยะ8 เมตรครึ่ง ไปดู นะฮะดูเป้าก่อน เป้าอยู่ตรงนี้นะ ก็เป้าที่ของคุณวินัยนะครับ เดี๋ยวขอปรับขาขึ้นนิดนึง โอเค ลองดูนะครับ กับง่ามตัวนี้ยางนี่เก่ามากแล้วนะครับตั้งแต่ทำครั้งแรกยังไม่เคยเปลี่ยนยางเลยนะก็ต้องหลายเดือนแล้วแหละ ส่วนในยางเส้นเมื่อกี้นี้ขาดไปแล้วในตรงที่ใส่มังกรที่ว่าเก่าเน่าๆเลยนะ ลมพัดเป้ากระเพื่อม ตรงนี้เนื่องจาก10 เซนผมจะวางรังกระสุนไว้ใต้โหนกแก้มนิดนึง ยางติด อ้าวยังไม่ได้ยิงเลยกระดกไปแล้ว น่าดูสิยังไม่ได้ยิงกระดกแล้วเดี๋ยวหาเทปไปแปะก่อน ลมพัด ฝนกำลังจะตกครับลมเลยแรงนิดนึง ผมยิงมุมค่อนข้างจะเอียงนิดนึง เอียงไปหน้า มือผมค่อนข้างจะสายนะแต่อย่างเงี้ยมือผมจะอย่างนี้ตลอดเลย ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร ผมจะลองยิงอีก5ลูกครับ เมื่อกี้5แล้ว เข้าจุดกลางมาแล้วหนึ่งแล้วก็ขอบ จุดกลาง กลาง แล้วก็ขอบ หลายคนกลัวว่ายิงแล้วมัน เวลาเราปล่อยแล้วนะครับเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรนะครับมันไม่หมุนไม่ตีกลับมาหาเรา ตอนทำแรกๆโดนแซวเลย โดนจุดกลางไปประมาณ 4-5 นัดละ ตั้งรูเดิม ไปดูกันครับ อันนี้นัดแรกนัดที่2 3พอปรับเข้ามาเข้าตรงกลางหมดเลย เห็นไหมครับ พอปรับเข้ามานี่เข้าตรงกลางหมดเลย10 นัดนี่หลุดมา1 2 3ที่เหลือเข้าหมดเลย นะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของง่ามปรับหัวคือมันตั้งองศา90องศาให้เรานะครับพอดีเป๊ะเลยนี่10 นัดนะหลุดแค่3นะหลุดแค่3ที่เหลืออีก7ลูกเข้านี่เข้ารูเดิมตรงนี้หมดเลย ครับผมนี่คือข้อดีของ ง่ามที่หมุนได้นะฮะเวลายิงหลายคนกลัวไอ้ยิงแล้วมันจะสะบัดนะไม่มีครับกระสุนปล่อยไปแล้วมันวิ่งไปแล้วไอ้นี่ยังคงนิ่งอยู่เลย นะคงนิ่งอยู่เลย นะครับแล้วยางตัวนี้ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ผมทำวันนั้นกี่เดือนแล้ววะ น่าจะประมาณสัก 2-3 เดือนแล้วมั้งเนี่ย 2-3 เดือนแล้วเนี่ย ยางยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะยางยังไม่เคยเปลี่ยนยางเส้นนี้ เมื่อกี้ผมเพิ่งยิงถ้าเห็นนะสภาพดูสภาพกันก่อน นะเดี๋ยวกลับกล้องจะได้เห็นสภาพมัน แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง ดูสภาพยางสิครับ เน่าถ้าไม่มีชิ้นดีเลย นะ ดูตรงนี้ครับ เขาเรียกว่าโคตรเน่าเลย นะแล้วมันเป็นทั้งสองข้างครับแต่เชื่อไหมว่าลูกสุดท้ายยังโดนเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณภาพยางอ่ะมันยางมันออกแบบมาให้ดีอยู่แล้วนะฮะแต่ผมจะลองดูผมฝืนเล่นเป็นอย่างนั้นแหละซึ่งตัวนี้ก็ โอ้ตัวนี้มากยางเส้นนี้นานนานกว่าเส้นนี้ ยางแต่เส้นนี้เพราะตัวนี้ผมทำเสร็จแล้วผมแขวนโชว์แต่ผมใส่ยางไว้อย่างนั้นแหละนะแล้วก็เอายางเก่าที่เรายิงแล้วนะเรา มาใส่เวลาว่าแขวนโชว์จะได้มันมีอุปกรณ์ครบนะครับเพราะฉะนั้น ก็อย่าง ที่บอกครับ
เกี๊ยวด้วยไหมคะ
ว่า
บะหมี่เกี๊ยวแห้งหรือบะหมี่หมูแดงแห้ง
คุณภาพ มันออกแบบให้ดีแล้วที่เหลือเราฝึกเท่านั้นเองฮะ
บะหมี่เกี๊ยวแห้ง
นะครับก็ลองไปทำกันดูนะฮะ ถ้าใครอยากจะได้เป็นง่ามของตัวเองในโลกนะตัวเดียวในโลกก็ลองไปทำดู ก็ไขข้อข้องใจเรื่องของง่ามที่มันหมุนได้ไปแล้ว ถ้ามีไอเดียอะไรดีๆเดี๋ยวก็จะมาไลฟ์สดแนะนำใครต้องการให้ผมทดลองอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับที่รับชม